โจทย์ยากล่าแชมป์ธีราทรบุญมาทันกับเจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักฮักบอลไทย Channel ทุกท่าน ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็จะได้มีกำลังใจในการอ่านคลิป เป็นค่ามาม่าค่าไข่ในช่วงโควิด สิบเก้า ออกเถอะลุง ช่วงนี้เงินหายากมากเลยครับ กราบเท้าอีกครั้งครับ โปรแกรมหฤโหด ทีมธีราทรตามจ่าฝูง สี่ แต้ม เยือน สี่ นัดรวด สัปดาห์ที่ผ่านมา ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับผลการแข่งขันสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดของอุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่เสียสถิติไร้พ่าย สิบสาม นัด ไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากลงทำศึกเจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ ยี่สิบเจ็ด เปิดบ้านพ่าย คาชิมะเอเลอร์ ในช่วงหลังไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง โดยเกมนี้ธีราทรมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรอง ไม่ได้ถูกส่งลงสำรองแต่อย่างใด นอกจากนี้ความพ่ายแพ้ในเกมดังกล่าว ยังถูกจ่าฝูงคาวาซากิฟรอนตาเล่ทำคะแนนขยับหนีเป็น สี่ แต้มอีกครั้งหลังพวกเขาบุกเอาชนะคอนซาโดเลซัปโปโรทีมของเจชนาธิปสรงกระสินธ์ถึงถิ่นซัปโปโรโดม สองต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มมีเพิ่มเป็น หกสิบหก คะแนน ถึงตอนนี้ยังเหลือโปรแกรมอีก สิบเอ็ด นัดสุดท้ายก่อนจะจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด คงมีแค่ สอง ทีมนี้ที่จะขยับแย่งชิงแชมป์กันอย่างสนุกจนถึงวินาทีสุดท้ายเป็นแน่ เพราะทีมที่ตามมาเป็นอันดับ สาม อย่างคาชิมะเอสเลอร์มีแค่ สี่สิบเจ็ด แต้ม ตามหลังโยโกฮาม่าเอฟมารินอสถึง สิบห้า คะแนน ไม่น่าจะมีส่วนร่วมในการลุ้นแชมป์ครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อส่องโปรแกรม สี่ นัดต่อจากนี้ของทั้งสองทีมในช่วงเดือนกันยาปรากฏว่าทีมที่ต้องเจอกับงานหนักกลายเป็นฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบ้าง เพราะต้องออกไปเยือนถึงสี่เกม หลังจากตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่ออกมาเยือนแทบทั้งเดือน โปรแกรมตลอด สี่ นัดในช่วงเดือนกันยามีดังนี้ คาวาซากิฟรอนตาเล่วันที่ สิบแปด กันยายน หกสี่ พบโทคุชิมะวาติสเยือนในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสี่ พบคาชิมะเอลเลอร์เยือนในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกสี่ พบโชนันเบลเมเล่เย่าในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสี่ พบวิสเซอร์โกเบเย่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ พบซานฟาเช่ฮิโรชิมาเยือน วันที่ สิบแปด กันยายน หกสี่ พบนาโกย่าแกมปัสเยือนในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสี่ พบโยโกฮาม่า เอฟ ซี เยือนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ พบโชนันเบลเล่เยือน หวังว่าโปรแกรมที่ได้เห็นคงไม่ใช่จุดเปลี่ยนในการที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะไล่ทำคะแนนไล่จี้จ่าฝูงคาวาซากิฟรอนตาเล่เพราะเดือนกันยานี้ถือเป็นจุดชี้ชะตาได้เลยว่าทีมของโกอุ้ม จะผ่านงานหินเช่นนี้ไปได้หรือไม่และต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เกมเดียวมิฉะนั้น อาจถูกฟรอนตาเล่ทำแต้มทิ้งห่างออกไปอีกก็เป็นได้ นอกจากนี้หากโปรแกรมทั้งสี่นัดตลอดเดือนกันยายนหากธีราทรบุญมาทันได้ลงสนามให้ทีมครบทั้งสี่นัดจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะไทยประวัติศาสตร์คนที่สองลงเล่นในศึกเจลีกครบหนึ่งร้อยนัดทันทีต่อจากเจชนาธิปสงกสินที่ลงเล่นให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในศึกเจลีกครบหนึ่งร้อยนัดไปแล้วเมื่อปลายเดือนเมษายนหกสี่ที่ผ่านมา ซึ่งสถิติการลงเล่นในเวทีเจลีกสูงสุดของแดนอาทิตย์อุทัยของโกอุ้มณวันนี้ลงเล่นไปแล้วเก้าสิบหกนัด กับสองสโมสรประกอบไปด้วยปี สองพันสิบแปด วิสเซลโกเบ ยี่สิบแปด นัด ปี สองพันสิบเก้า โยโกฮาม่าเอฟมารินอส ยี่สิบห้า นัด ปี สองพันยี่สิบ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส ยี่สิบหก นัด และปี สองพันยี่สิบเอ็ด โยโกฮาม่าเอฟมารินอสปัจจุบันลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด นัด แฟนบอลชาวไทยอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์อุ้มธีราทรบุญมาทันในการไล่ล่าความสำเร็จกับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสร้างประวัติศาสตร์แข้งไทยคนแรกได้แชมป์เจลีกประเทศญี่ปุ่นถึงสองสมัย ขอขอบคุณข่าวสารดีๆจากสยามสปอร์ตออนไลน์ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อจะได้นำคำติชมของพี่ๆน้องๆมาปรับปรุงในการทำคลิปต่อไปขอขอบคุณที่ทุกท่านรับชมคลิปนี้จนจบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ